วันนี้ที่จังหวัดจันทบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง และพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำคลองตาพลายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ซึ่งโครงการดังกล่าว ราษฎรบ้านป่าตง หมู่ที่ ห้า ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือด้านแหล่งน้ำจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากขาดแคลนน้ำใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันการดำเนินงานอยู่ในขั้นตอนการขออนุญาตใช้พื้นที่บางส่วนในการก่อสร้าง โดยสำนักงานกปร.ร่วมบูรณาการกับกรมชลประทาน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้และกรมที่ดิน โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.ในการสนองพระราชดำริ ผลักดันโครงการดังกล่าวให้แล้วเสร็จตามแผนงาน ซึ่งจะสร้างประโยชน์ทางด้านอุปโภคบริโภค และพื้นที่เพาะปลูก ตลอดจนเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย และสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า ประชาชนเห็นความสำคัญของป่า และอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนต่อไป